สวัสดีค่ะมื้อนี้สิมากินข้าวกับปลาทอดกับส้มตำบักแตงแจ่วแล้วก็ของหวานด้วยพี่น้อง
อืมแต่แม่บุกไป
ของหวาน แซ่บๆเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ลูกน้องก็ ติดก้นอยู่เรื่อยแหละ รอกินปลา แจ่วจ้ำกับปลาค่อปลาช่อนเฮานั่นนะ ตำบักแตง ลูกชายทั้งสองคนอ่ะทั้งน้อยทั้งใหญ่อยู่นำกัน สาวน้อยถ่ายบ่ได้ดอก ยูทูบเขา เอาเฮ็ดเป็นตาแซ่บเบิ่งตะปูตะปุก็ได้ อืม กินข้าวตำบักแตงอย่าเอาขาไปเคลียร์โต๊ะโต๊ะมันบ่แข็งแรงลูกอืมมันมาพอกินกับมือ ผู้พากก็น้ำลายแตกเด้อพี่น้องเอ้ยอยากนำเขานะ เจ้าให้จบข่าวก่อนจั่งสิกินน่ะนะพี่น้อง มันบ่มีขากล้องตั้งนะอยากได้ขาใหญ่ๆมาตั้งแล้วก็กิน กินไปเฮ็ดไป ตามเรื่องตามราว บุบบับบุบบับเป็นตาแซ่บเด้อนะ ฟูเอ้ยฟู ทำไมไม่กิน
อืม
ฟูออกมานี่ออกมานี่ลูก ปลามันตาย
มาแม่
อ้าวก็เดี๋ยวไม่สายหนังก่อน เอาอีหัวมันให้หมาเลยยำบ่ได้ดอกมันแข็ง เออ หมาก็ได้กินอิ่มคนก็ได้กินอิ่มกินนำกันนะพี่น้องเอ้ย พอกินข้าว มีของหวานนำ อืมของหวาน ของหวานพวกอึฟักทองเฮานั่นนะ แกงไก่ใส่อึเนาะแกงไก่ใส่ฟักทองคนไทยกับคนลาวเว้ากัน ลูกสะใภ้อีสานกับลูกไผ่คนจีนเนาะ แม่แม่แกงอะไรแกงฟักทองใส่อึแล้วว่าเมียพ่อย บอกอีหมวยเมียตาดาว แกงฟักทองใส่อึว่าซั่นว่า <laughs> บ่มีเสียงเพลงตึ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 งคือเขา แซ่บบ่ตะพุด
แต่แม่
แซ่บแฮงว่าซั่นว่าลูกชายน้อย เอาลูกชายใหญ่แซ่บบ่ แซ่บมีแต่คนว่าแซ่บๆผู้พากก็อยากบ่ผู้พากอ้าวเอาข้าวอีกแล้วเพิ่มข้าว <laughs> เพิ่มข้าวแล้วพี่น้องเอ้ยลูกน้อยคอยเพิ่มข้าว สวัสดีจ้าคลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเนาะคลิปหน้าเจอกันใหม่บ๊ายบายสุดสวยสุดหล่อทั่วโลก